ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันพลังงานนะคะของคนที่จบไปแล้วนะของชาวธาตุลมนะคะ พลังงานเขาจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้เนี่ย มีความคิดมีความรู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ planning เนาะความรู้สึกต่างๆ แนวโน้มต่างๆนะคะ จะเป็นยังไงนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอเริ่มต้นกันเลยมาดูพลังงานชาวธาตุลมกัน เป็นดวงภาพรวมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมมี The Sun 10 ไม้เท้า The Star 8 ถ้วย แล้วก็ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ บรรยากาศนะคะ ทิศทางแนวโน้มเนี่ย มีโอกาสในการเริ่มต้นนะ เป็นทิศทางการเริ่มต้นเรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์ที่สดใส มีพลังงานที่ดี มีพลังงานบวก มีพลังงานที่เป็นแบบการเริ่มต้นใหม่อะที่ดีต่อใจอะประมาณนี้นะมนว่ามันมีทิศทางของ passion พลังงานที่แบบชาวธาตุลมกำลังทุ่มเทมากๆ กับความหวังเพื่อที่เราจะได้ success กับชีวิตในเป้าหมายที่คุณ plan เอาไว้ มันเหมือนกำลังเริ่มต้นอะไรไหมคะ มีพลังงานของการเริ่มต้นนะ พลังงานบวกขึ้นมา หรือว่าบางคนอาจจะเริ่มเป็นโมเมนต์ของการเริ่มต้นเป้าหมายธุรกิจการงาน เริ่มต้นความสัมพันธ์ในการพูดในการคุยแบบนี้ก็ได้ หรือเห็นถึงพลังงานที่บางคนอาจจะเริ่มเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ matching อะมันไม่ใช่ มันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้ happy สำหรับตัวเรานะคะ อาจจะไม่ได้ toxic สำหรับคนอื่น แต่ toxic สำหรับคุณอย่างเงี้ยเหมือนว่าคุณกำลังเดินหันหลังให้กับปัญหาหรือว่าสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วก็มองเป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกเนาะ แนวโน้มทิศทางพลังงานที่เป็นเป้าหมายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่เป็นสิ่งที่ใช่ อะไรที่เป็นโอกาสดีๆนะคะ ช่วงเวลาโมเมนต์ romantic time sweet time นะคะ โมเมนต์ที่แบบเป็นโมเมนต์ดีๆอะหวานๆเงี้ยมนว่าคุณกำลังจะได้เจอด้วย ในช่วงเวลาต่อจากนี้อาจจะมีคนที่เป็นแบบ โอกาสบางอย่างที่เขาจะมาเข้ามาขอแบบคุณออกเดทนะคะ ทีเนี้ยมันมองว่าหรือว่าถ้าเป็นพลังงานตัวตนของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะว่าคุณเป็นคนดูดีนะคะ บุคลิกดีเลย เวลาที่อยู่ในสังคมมองว่าคุณแบบอัธยาศัยดี คุยกับคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีความ friendly ดูมีความเป็นกันเอง เป็นหมวดพลังงานที่สามารถทำให้ใครแบบสนใจในตัวคุณได้ แล้วมันก็รู้สึกว่าบางคนเขาจะรู้สึกว่า โอ้โฮ คนนี้เขาเป็นคน friendly จัง เขาเป็นคนที่แบบ ดูเข้ากับคนอื่นได้ง่ายไปหมดเลย มันดูเหมือนกับเขาไม่จริงจังหรือไม่จริงใจกับใครไหม ดูแบบ ดูหว่านเสน่ห์ ดูเจ้าชู้แบบเนี้ย คือทรงมันจะเป็นใน ลุคแบบนั้น แต่จริงๆด้วยความที่แบบคุณเข้าใจวิถีทางของการแบบอยู่ร่วมกันในสังคมมากกว่า ก็อาจจะทำให้แบบเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีพลังงานของการเป็นแบบซุปตาร์ พลังงานความโดดเด่นเปล่งประกาย มีเสน่ห์นะคะ ในตัวเองนะ เปล่งประกายออร่ามาเลย เติมด้วย The Sun และ The Star ได้ปะ ถ้าขึ้นมา2ใบขนาดนี้เรารู้สึกว่าโห ชาวธาตุลมค่ะ คุณเดินมาแบบอยู่ตรงนู้นใครก็เห็นคุณน่ะ ไม่หมายความว่าแบบออร่าแบบนั้นนะ แต่รู้สึกว่าคุณโดดเด่นนะคะ Shining เป็นตัวของตัวคุณ แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ถ้ามีการงานที่เป็นในด้านของการสื่อสารออนไลน์ มันว่าก็โดดเด่น แล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะ ในแวดวงในสังคมในการทำงานของคุณมากขึ้น คือใครก็ ให้สปอตไลท์ลงมาอยู่ที่คุณน่ะ ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าไปไหนมาไหนก็มีคนที่สนใจให้ความรู้จัก ให้ความสนใจมาที่คุณ เพ่งความสนใจมาประมาณนี้นะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นเป็นยังไงอีก ลักษณะของพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ชาวธาตุลมเนาะ พลังงานคุณจะเป็นยังไงอีก คือมันต้องบอกก่อนนะ จริงๆที่ขึ้นไปเป็นพลังงานเมื่อกี้มันค่อนข้างไปในทิศทางที่แบบ shining อยู่นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานด้านบวกนะ ทุกอย่างมันเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็รับฟังรับไปแต่พลังงานดีๆได้เลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อพลังงานของชาวธาตุลมนะ เป็นยังไง 2เหรียญนะคะ มีพลังงาน 5ดาบค่ะ เด็กถือไม้เท้า มี 4ดาบ แล้วก็ King of Coin จุดนี้นะ มาจะเข้าสู่โหมดชีวิตจริงนะคะ คนภายนอกมองคุณแบบนั้น พลังงานคุณ Shining แบบนั้นนะคะ แต่ว่ามาในโหมดของตอนเนี้ยมันว่าคุณได้ อยู่ในสภาวะของการได้เบรก ได้พักกายพักใจ แล้วเป็นจุดของการ healing เยียวยาความรู้สึกนะคะ ชาวธาตุลมเป้าหมายคุณมองหาความสัมพันธ์ที่สามารถไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไร ไม่ต้องหวือหวาอะไร ไม่ได้ต้องทำให้คุณรู้สึกโอ้โห ประหลาดใจอยู่ตลอดเวลา หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เหนือความคาดหมาย เกินความคาดหมายนะคะ แต่ขอให้เป็นพลังงานความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคง จริงใจ สม่ำเสมอ ในทิศทางในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็โอกาสของการเริ่มต้นการ balance ความรู้สึกนะคะ ในเวลานี้มนว่าคุณ balance มากๆเลย การจัดสรรเวลาในชีวิตนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวธาตุลมรู้สึกว่าการจัดสรรเวลาของเราไม่เป๊ะนะ ยังไม่ลงตัว ยังแบบทำให้เราใช้ชีวิตได้ flow ไม่เต็มที่ ยังต้องแบ่งเวลาอันนั้นมาทำอันนี้ คือมันเหมือนกับเราใช้เวลาไปอย่างไม่ คุ้มค่าเท่าที่ควร หรือว่าเราใช้เวลาไปแบบ มันไม่ได้ลงตัว แล้วก็การจัด priority ในชีวิตด้วย เหมือนอะไรต้องทำก่อน ต้องทำหลัง อย่างสมมุติเรามีเป้าหมาย การทำงาน สร้างเงิน สร้างโอกาส สร้างรายได้นะคะ แล้วเราก็มี ความบันเทิงบางอย่างที่เข้ามาแทรก อย่างเช่น การดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ คือ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือมันเหมือนมันผิดกับลำดับขั้นตอน หรือเราแบ่งเวลาตรงนั้นเยอะ ตรงนี้น้อย อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องมาปรับจูนในตรงนี้ให้มันลงตัวมากขึ้นเนาะ ให้มันพอดิบพอดีอะ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับคุณจะไม่ใช้ชีวิตเลยก็ไม่ใช่ จะทำแต่งานอย่างเดียวก็ไม่ใช่ประมาณนี้ ถ้าเมื่อก่อนแบบ ชาวธาตุลมอาจจะแบบงาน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 ทุกอย่างคืองาน แล้วแบบว่า วางเรื่องราวของความสัมพันธ์ หรือว่าคนที่จะเข้ามาไว้แบบโอ้โหอันดับท้ายๆเลย priority ล่างๆเลย ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะไม่ matching กันเนาะ ใครๆเขาก็อยากที่จะอยู่แบบ priority บนๆน่ะ ให้มันปรับจูนแล้วมัน balance ด้วยกันได้ประมาณนี้ เราว่าพอคุณจัดสรรตรงนี้แล้วโอกาสดีๆมันก็มีโอกาสเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้แบบมี passion บางคนอาจจะเริ่มต้นการทำธุรกิจบางอย่างนะคะ เรื่องความรักอาจจะไม่ได้เด่นมาก หมายความว่าณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงการเริ่มต้น พอปรับ อะไรหลายอย่างเข้าที่เข้าทางก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะว่าคุณก็ shining ในตัวเองอยู่แล้วนะคะสำหรับพลังงานก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเรื่องความรักเนี่ย ที่ผ่านมามนว่ามีปัญหา มีอุปสรรคที่มารบกวนจิตใจเราแบบบางทีมันยังไม่เป๊ะยังไม่ปัง ก็อาจจะต้องรอโอกาสที่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะคะ คนเก่าๆคนที่จบไปแล้วที่คุณถามถึง พลังงานเขาเป็นยังไงเนาะ พลังงานของคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ พลังงานเขาเป็นยังไงคะ ไพ่ขึ้น King of Wands นะคะ มีพลังงาน 5 ถ้วยขึ้นมา 9 ไม้เท้า 9 เหรียญ มี The Emperor นะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่ามันมีในเรื่องของความเสียดายเสียใจเกิดขึ้น เป็นพลังงานของการแบบ การรักตัวเองด้วยนะ คือพอเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะ คืออยู่ด้วยเป็น 9 เหรียญแบบเนี้ย 9 เหรียญคือเป็นพลังงาน Independent นะคะ พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ได้แบบ dependent ขึ้นอยู่กับอะไร เป็น independent เลย เป็นอิสระกับสิ่งต่างๆ แล้วก็บางคนน่ะ มันว่าเขาเป็นสายแบบรักชูได้ด้วย คือเรารู้สึกว่าพลังงานเขาคือจริงๆอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ การงานการเงินหมายถึงรับผิดชอบชีวิตตัวเองในด้านต่างๆ แต่มันก็จะเป็นการขาดไปอีกหนึ่งเหรียญที่จะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ หรือว่าโอกาสที่แบบจะอยู่ด้วยกันไปในลักษณะของ partner แบบนี้ คือถ้าอยู่คนเดียวอยู่ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้อยู่ได้ค่ะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะ เขาอยู่ได้ แต่ว่าอีกหนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปนั่นแหละ ไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ถ้วยมา พอ 5 ถ้วยขึ้นมาในพลังงานของคนเก่าของคุณนะคะ เราถามถึงตรงเนี้ยมันว่าพลังงานมันลิงก์ในเรื่องของความเสียดายเสียใจ บางสถานการณ์บางอย่าง เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ ตัดสินใจได้ดีกว่านี้ การแสดงออกหรือการทำสิ่งต่างๆ ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ มันยังมีอะไรที่ติดอยู่ในใจ หรือทำให้คนคนนี้เนี่ย คนที่คุณกำลังถามถึงอยู่นะ คนเก่าของคุณเนี่ย เขายังก้าวข้ามผ่านในเรื่องของปัญหาหรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างไม่ได้ทั้งหมด ก็ให้ความสบายใจที่เป็นแบบว่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ถ้ามีโอกาสตรงนี้อย่างเงี้ย คือมันมีความเสียดายขึ้นมา เดี๋ยวเราจะค่อยไปขยายกันในสเต็ปถัดมานะคะ ถ้าบรรยากาศภาพรวมตรงนี้เห็นถึงพลังคนที่กำลังมองกำลังส่อง เขาน่าจะกำลังใช้ดึงประสบการณ์ของตัวเองมาประเมินดู ดูทิศทางแนวทางในความสัมพันธ์ว่าจะไปในเวไหนไปในทางไหนดี โอกาสไหนคือจะไปต่อได้แล้วแบบมันเป็นการต่อยอดได้จริงๆอะในเรื่องของความมั่นคงไม่ใช่ว่าแบบคิดไปเองนะคะ เป็นการต่อยอดในเรื่องนั้นๆได้จริงโอกาสทิศทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นคือจะไปในเวไหนแล้วมัน success สำเร็จเนาะหมายว่าเขาก็กำลังคิดอยู่นั่นแหละ คือหมายถึงในเรื่องของความรักด้วยนะ มองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงใจในเวลานี้คือเป็นสเต็ปของการที่ไปแล้วไปต่อได้ ไม่ใช่ว่าไปแล้วแค่นี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้จริงๆเขาอย่างที่บอกเขาดูแลตัวเองได้นะ ดูแลตัวเองได้ดีเลยแหละ คนเก่าของชาวธาตุลมคนนี้เนี่ยนะ ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาและทำให้เขามี passion ก็คือความมั่นคงความจริงใจนะคะ คือต่อยอดกันไปได้จริงๆ คุยกันด้วยเหตุและผลได้ เขาอยากได้คนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง อายุมากกว่าคุณก็ได้ อายุน้อยกว่าก็ได้ แต่คือความคิดจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำ มนว่าเขาเป็นสายแบบ control อะถ้าอยู่ในความสัมพันธ์มนว่าเขาอยากจะเป็นฝ่ายในการ control ความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปใน way หรือว่าทิศทางที่เขาต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขามี planning นะคะ หรือมีการวางแผนที่จะเข้ามาทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมเนาะ คนที่จบไปแล้วของคุณนะคะ ไปดูกัน ไพ่ขึ้น The Strength นะคะ มีเด็กถือเหรียญนะ มีพลังงาน Queen of Pentacles นะคะ 9 ดาบ แล้วก็มี 2 ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ มนว่าสิ่งที่เขาจะทำนะ คือทำให้คุณพึงพอใจนะคะ หรือว่าทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณโอเคนะ ไพ่ขึ้น 2 ถ้วยเนาะ ภาพรวมมันคือความพึงพอใจนะคะ แล้วก็มีคนที่เขาจะมาขอโอกาส สิ่งที่แสดงออกมาการเริ่มต้น Page of Pentacles โอกาสต่างๆนะคะ คิดว่าอยากได้รับโอกาสตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นพลังงานของอย่าง The Strength เนี่ย มนมองว่าก็พยายามจะมาเข้ามา manage จัดการแบบว่าพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีทิศทางในการไปต่อได้ ต่อให้แบบเงื่อนไขหรือว่าเรื่องราวต่างๆมันดูมีความยากกันนะคะ ทิศทางพลังงานนะมนว่าเขาเองก็ยังมีความแบบคิดเยอะอะยังมีความคิดเยอะ ยังมีความกังวลในความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะคะ มันมีอะไรที่แบบขอแบบค่อยๆเข้ามาแบบสม่ำเสมอ อันนี้คือเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าถ้าเขามีการสื่อสารมานะคะ ทักมาก็จะเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอเรื่อยๆ มาแสดงออกให้คุณแบบได้เห็นถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ภาพรวมบรรยากาศมันเหมือนกับการแบบ การวางพลังงานอะไรบางอย่างเนาะวางเป้าหมาย มันว่าเขาก็จะมีจุดที่แบบมาแล้วคุณรู้สึกพึงพอใจนะ สองถ้วยเนี่ย แต่มันเหมือนกับว่านะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องเป็นการแบบ ใช้เวลาใช้ระยะเวลาในการพูดคุยในการสื่อสารกันนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่แบบจบปึ้งตรงนี้เนาะต้องใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนว่าเหมือนคุณเองก็น่าจะรอดูความสม่ำเสมอด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าแนวโน้มนะคะ หรือว่า outcome นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนที่จบไปแล้วนะ จะเป็นยังไงนะคะเรามาดูกัน outcome ที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ Queen of Swords นะคะ ขึ้นมามี 5 ดาบนะคะ The Empress The Devil นะคะ แล้วก็มี Six of Pentacles นะคะ ขึ้นมาเนาะ แนวโน้ม outcome นะคะทิศทางเนี่ยมนว่ามันยังมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอยู่ ยังมีในเรื่องของการที่แบบจะต้องคิดตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นกับแนวทางกับเป้าหมายชีวิตต่างๆนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่แบบเราต้องทำให้มันชัดขึ้นในช่วงเวลานี้อะไรคือแรงดึงดูด อะไรคือเป้าหมายอะไรที่แบบว่าจะเติมเต็มนะคะ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตได้ คือมันรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันแหละ แนวโน้มคุณกับเขาน่าจะได้แชร์ลิงก์เรื่องราวต่างๆ ต่อกันและกันมากขึ้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะแบบได้แชร์ ได้มีพลังงานของโอกาส การแบบได้ดึงดูดกับสิ่งที่ใช่อะประมาณนี้เนาะ ทีนี้พลังงานมันเหมือนกับ อ๋อ แนวโน้มเนี่ยมนว่าพอศึกษาหรือว่าเรียนรู้ได้คุยกันมากขึ้นนะคะ จะรู้สึกว่าเออคนคนนี้ก็มีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่แบบเป็นคนที่มีความพร้อมในชีวิตนะ หมายถึงในช่วงเวลานี้นะคะ ใน step หนึ่งเหมือนกันนะ คือมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคิดว่าคุณไม่ได้ปิดใจ มันเป็นการ sharing มุมมองต่างๆ แต่ว่าถามว่าปัญหามันดูราบเรียบ สถานการณ์ความสัมพันธ์มันเรียบไปหมดเลยไหม ก็ไม่นะคะ จะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเนาะ ประมาณนี้อะทีนี้ทิศทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่าให้คำแนะนำอย่างไรนะคะกับคุณบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันคำแนะนำนะคะที่ไพ่อยากจะให้กับคุณนะ เจ็ดดาบสองเหรียญ The Moon The Lover นะคะ King of Pentacles แล้วก็ The Star โอกาสทิศทางความสัมพันธ์เหมือนว่ามันมีแง่มุมของ การเริ่มต้นที่ดีมีแง่มุมของการแบบ เปล่งประกายความเป็นตัวเอง เปล่งประกายความแบบ ในสิ่งที่ เราจะเริ่มเห็นถึงปลายทางบางอย่างเนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าความสัมพันธ์ไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีแนวทางในการต่อยอดในการไปต่อได้นะคะมนว่าคุณเปิดใจเปิดโอกาสได้นะ ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเห็นถึงปลายทางเราน่าจะไปต่อกับ ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะ คุณก็เปิดโอกาสได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ปิดใจอะไรนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทิศทางแนวโน้มเนาะ ในส่วนของ ลัคนาราศีจะมีราศีอะไรบ้างนะคะคือในช่วงเวลานี้อยากให้คุณแบบ ลดในเรื่องของความกังวลใจความระแวดระวังไปบ้าง คุณก็ใช้เวลาในการศึกษาในการดูเขาไปเรื่อยๆ คือสิ่งสำคัญนะคะในการพิจารณาคือความสม่ำเสมอ คนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาสม่ำเสมอไหม คนที่จบไปแล้วเนี่ยนะ หรือว่าเขา balance เขา matching ลงตัวกับคุณไหม อันนี้ลองพิจารณาดูโอกาส แนวทางต่างๆด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานเนาะในช่วงเวลา step ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกัน ลัคนาราศีนะคะ ดูสิ มีชาวเมถุนนะ ตุลธาตุลมอ่ะเนี่ย พิจิก มีนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ